วันจาตุรงคสันนิบาตนี้เป็นวันที่ถึงพร้อมด้วยองค์สี่ประการคือ 1. มีพระสาวกจำนวน 1,250 รูป มาประชุมกันโดยไม่ได้นัดหมาย 2. พระสาวกเหล่านี้ล้วนแต่ได้รับการบวชจากพระพุทธองค์ 3. พระสาวกเหล่านี้บรรลุเป็นพระอรหันต์ทั้งสิ้น 4. วันนี้เป็นวันเพ็ญเดือนสามพระจันทร์เสวยมาฆฤกษ์
วันนี้เป็นวันจตุรงคสันนิบาต เราจะแสดงโอวาทปาติโมกข์แก่ภิกษุทั้งหลาย การไม่ทำความชั่วทั้งปวง การทำความดีให้ถึงพร้อม การทำจิตใจให้บริสุทธิ์ผ่องใสนี้เป็นหลักการของพระพุทธศาสนา